สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจาเบียร์ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะลำโพง Aiwa KatanaZ นะครับรุ่น Mi-X90 Katana Z นะครับผมตัวนี้จะเป็นลำโพง Bluetooth นะฮะ Bluetooth ที่เสียงดีๆราคาไม่แพงเลยครับผม ตัวนี้ราคาอยู่แค่ 2,490 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ยี่ห้อ Aiwa นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คุณภาพเสียงของ Aiwa เนี่ยเป็นเสียงที่ดีมากเลยนะครับผมฟังตั้งแต่เล็กยันโตนะฮะ Aiwa นะครับทนทาน ตอนนี้ผมก็อายุเกือบ 50 แล้วเนี่ยเห็นไหมเครื่องเสียง Aiwa ผมยังอยู่เลยแต่ว่าเล่นไม่ได้ครับมันพังครับผมแต่กว่าจะพังได้นี่ก็ นานอยู่ทีเดียวนะครับ ยังเก็บสะสมไว้อยู่เลยครับ เอาละครับผมเรามาดูรอบๆกล่องกันนะฮะว่า ตัวนี้จะบอกคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ จำนวนวัตต์เนี่ยอยู่ที่40 วัตต์นะครับเป็น output power นะครับ40 วัตต์ RMS นะครับถือว่าดังเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัตต์แท้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้จะกันน้ำได้ด้วยนะครับ จะกันน้ำได้ระดับ IPX5 นะฮะ IPX เนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นระดับของการกันน้ำครับผมมันไล่ไปตั้งแต่ 0 ยันถึง IPX8 เลยนะครับผมนะฮะผมจะบอกคร่าวๆนะฮะ IPX0 นะครับอันนี้คือแบบ ไม่ได้ป้องกันเชี่ยอะไรเลยครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับ IPX1 นะครับผม ป้องกันหยดน้ำหรือละอองน้ำจากความชื้นได้นะครับผมอันนี้ป้องกันหยดน้ำหรือละอองน้ำจากความชื้นได้ต่อไป IPX2 นะครับป้องกันน้ำที่ถูกฉีดออกมาในมุมเอียง15องศาได้แหมต้องมุมเอียงด้วยนะต้องเอียง15องศาด้วยนะถ้าเกินกว่านี้ เสร็จพังครับผมต่อไป IPX3 นะครับ ป้องกันน้ำที่เป็นสเปรย์นะฮะสเปรย์นะครับสเปรย์นี่คือแบบฟุ้งๆนะฮะน้ำฟุ้งๆเลย ครับผมต่อไป IPX4 นะฮะป้องกันละอองน้ำได้ทุกทิศทางอันนี้น่าสนใจหรือว่า ฝนตกปล่อยๆนะครับผมแบบตกปล่อยๆนะครับถ้าตกหนักมาก็เจ๊งนะครับฮะต้องตกปล่อยๆนะครับ ต่อไป IPX5 ซึ่งตัวนี้นะครับ IPX5 เป็นการโดนพ่นหรือฉีดน้ำได้นี่หูฟังออกกำลังกายอย่างพวก JBL ไร้สายพวกนี้ครับ ป้องกัน การโดนพ่นการโดนพ่นหรือฉีดน้ำอ๋อแบบฉีดน้ำอย่างเงี้ยฉีดน้ำปื๊ดอย่างเงี้ยโอเคโอเค ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ต่อไป IPX6 นะครับผม ป้องกันการโดนพ่น หรือฉีดน้ำอย่างรุนแรงได้นะครับผมโอ้อันนี้โห ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแบบฉีดจน ลำโพง Bluetooth กระเด็นนะฮะอันนี้คือฉีดน้ำได้อย่างรุนแรงนะครับ IPX6 ต่อไปนะฮะ IPX7 อ้าวเอาไปแช่น้ำได้ด้วยนะครับระยะไม่เกิน1เมตร ถามจริงนะครับ ไปแช่น้ำทำไมว่า1เมตรเนี่ยจะฟังใต้น้ำเหรอครับ ก็คิดกันไปนะ ต่อไป IPX8 ไอ้นี่ไปใหญ่เลยครับผมป้องกันการแช่น้ำลึกไม่เกิน3เมตร แต่ได้แค่ชั่วคราว อ่ะเอาเข้าไป ลงไปฟังใต้น้ำครับ นะฮะ3เมตร จะไปฟังอะไรได้ยินวะ เว้ย อ่ะ อ๋อผมว่ามันต้องแบบ กัน ลำโพงที่มันหล่นไปตรงน้ำมากกว่านะฮะอันนี้คือกันน้ำอันนี้เหตุผลโอเคต่อไปนะครับตัวนี้จะมีระบบ TWS ด้วยนะครับเป็นการเชื่อมต่อระหว่างลำโพงไปลำโพงนะฮะโดยใช้บลูทูธนะครับซึ่งมันเป็น True Wireless Stereo นะครับทำให้ลำโพง Bluetooth เนี่ยกลายเป็นระบบเสียงซ้ายขวานะฮะเป็นสเตอริโอได้ ทำให้เสียงดีขึ้นเยอะเลยนะฮะแยกประสาทซ้ายกับขวา โอเค เรามาดูข้างกล่องกันนะฮะ ตัวนี้จะบอกสเปคนะฮะ specification นะครับผม บลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับผมแต่ว่าโทรศัพท์ของคุณนะ ต้องเป็น 5.0 ด้วยนะครับถ้าคุณใช้ 4.0 ก็กระตุกเหมือนเดิมนะครับต้องใช้ 5.0 ด้วยนะครับไประยะได้ไกลๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะใช้ไฟล์บีบอัดเข้ามาทำให้เราสามารถเดินระยะไกลๆนะครับ ไปประมาณสัก 10 เมตรได้เลยนะฮะขยับไปขยับมานี่ยัง เสียงแบบไม่ขัดไม่หายนะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้ support พวกไฟล์นะฮะพวก A2D PV1 อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะครับต้องไปศึกษาเอาเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีอะไรอีก เป็น Rate Power อ๋อตัวนี้มีดอก2ดอกนะครับผมฮะดอกละ20 วัตต์ก็คือออกมา40 วัตต์นะฮะแล้วก็ driver นะครับ2คูณ133 มิลนะฮะ ตัวนี้ นะครับรับ4โอห์ม ข้างละ20 วัตต์นะฮะ2ดอกโอเคแบตเตอรี่นะครับสามารถ เป็นแบบแบตลิเธียมนะฮะ 5,000 มิลลิแอมนะครับผม ได้นานอยู่นะแล้วก็DC input สำหรับชาร์จนะครับเป็น Type C นะฮะใช้DC 5 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมนะฮะก็คือ 2 แอมป์นั่นเอง เวลาเล่นนะครับผมเวลาในการเปิดใช้งานเนี่ยก็ได้ถึงประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับผม นะฮะ ต่อไปการชาร์จนะครับชาร์จได้ประมาณ เวลาชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย 3-4 ชั่วโมง นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ แกะกล่องกันดีกว่านะครับผม ตัวนี้จะมีพลาสติกนะฮะปิดมานะครับ3ด้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะพอดีไม่ได้เอามีดมา โอเค ได้แล้วครับผม นะฮะ พอเปิดฝาออกมาครับ แทมแดมนะฮะมีสาย Type C 1 เส้น สาย AUX 1 เส้น นะครับมีโฟมกันกระแทกอยู่2ด้านนะครับหัวกระท้ายนะครับผมซ้ายกับขวานะฮะแล้วก็มีถุงพลาสติกนะฮะห่อหุ้ม ผมเอาออกมา เฮ้ยชอนี่ วางไปก่อนปั๊บนี่ แกะถุงพลาสติกออกมาแทมแทม อ้าวตูดครับอันนี้ คือข้างท้ายนะฮะ ตัวนี้ ถุงเอาไปก่อนนะฮะเป็น driver อันนี้เป็น sub bass ครับเด้งดึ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 งโอ้โหคำ ให้ความรู้สึกดีมากโอ้โห โอเคเนี่ยดึงดึง ข้างหลังนะฮะตรงนี้ก็ เปิดออกมาปั๊บปั๊บ นี่ครับแฟลชไดรฟ์อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่การ์ดนะฮะการ์ดไมโครนะครับแล้วก็มีช่องต่อ AUX ตรงนี้นะครับผม นะฮะไม่ใช่ว่าใครเปิดมาหาไม่เจออ้าวมันจะเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงไหนวะเนี่ยเปิดตรงนี้นะครับผม นะฮะ อันนี้สายสะพายนะครับตรงนี้เป็นหนังนะฮะแบบสะพายแล้วไม่รู้สึก เจ็บนะฮะ ช่วยได้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีตะแกรงนี่ แล้วก็มีดอกลำโพง2ดอกนะครับผม นี่ครับ1 2ตรงนี้ แล้วก็มี โลโก้นะครับ Aiwa อยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ตัวนี้นะฮะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มี play กับ pause นะฮะและมีรูไมค์นะครับสำหรับแบบ speakerphone อะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ลดเสียงกับเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มปรับไม่มีอะไรมากมายยุ่งยากนะครับ ใครไม่รู้เล่นไม่เป็นนี่เล่นง่ายมากครับผม อ่ะ เริ่มแรกนะครับของการทำงานนะครับเปิดปุ่มขึ้นมากดค้าง นี่ เสียงอย่างนี้เลย นะครับผมแล้วก็จะมีไฟวิบวับตรงนี้ข้างบน เห็นไหมครับชัดไหมครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมแล้วนะฮะเตรียมพร้อมสำหรับ การเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ เปิดบลูทูธขึ้นมา ปั๊บ ผมเปิดแท็บเล็ตของผมก่อน บลูทูธมันจะชื่อคำว่า KatanaZ นะครับเห็นไหมฮะ KatanaZ นี่แล้วก็กดเข้าไปนะครับใครเล่นบลูทูธไม่เป็นนี่ทำตามผมเลยนะฮะ กดเข้าไปนะฮะจับคู่ เดี๋ยวมันจะจับคู่นะฮะอันนี้คือจับคู่ โอเคอันนี้เล่นบลูทูธเป็นแล้วนะ ง่ายเลยนะ อ้าวต่อไปนะครับฟังก์ชัน USB นะฮะ เปิดแกะออกมานะครับปึ๊บนะฮะแล้วก็เสียบ USB เข้าไปนะฮะ วิตายเสียบผิด กลับด้านใหม่โอเค นี่ครับ
Baby.
หยุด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  เดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์ หาเพลงดีๆก่อนนะครับ
I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. I might go down to the river. 'Cause the way that the sky opens up when we touch, yeah, it's making me say that the way you hold me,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  feel so holy, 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 holy.
อันนี้นะครับ ตรงลบเนี่ยนะฮะ ถ้าเรากด ทีละครั้งทีละครั้งเนี่ยจะเป็นการลดวอลลุ่มนะฮะ ถ้าเรากดบวกนะครับกดทีละครั้งก็จะเป็นการ เพิ่มวอลลุ่มนะครับผมแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเพลงนะฮะเปลี่ยนเพลงถอยหลังนะฮะกดค้างเปลี่ยนเพลงเดินหน้าก็กดค้างต้องบวกนะครับ นะฮะฟังก์ชันอยู่แค่นี้นะฮะเล่นไม่ยากนะครับตัวนี้จะเป็นระดับ แบตเตอรี่นะฮะตรงนี้ครับผม ทำเป็นนี่ได้ด้วยอะไรนะpower bank ได้ด้วยนะครับผม เล่นง่ายมากเพลย์ต่อ
I got right to the altar like a track star. Can't wait another second, 'cause the way you hold me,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  feel so holy.
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะเวลาแบบเราเปิดเพลงแบบ เบสหนักๆเนี่ย ไอ้ตรงดอกตรงนี้นะครับมันก็จะแบบ กระเด้งกระเด้งไปกระเด้งมานะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆตรงนี้ นะครับผมสังเกตดูนะฮะ
First that pleases the Father. I got right to the altar like a track star. Can't wait another second, 'cause the way you hold me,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  hold me.
โอเคครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะ แถมยังเสียงดีอีกต่างหากนะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ใครอยู่ในงบ ไม่ถึง 3,000 นะครับรุ่นนี้ผมขอแนะนำเลยนะฮะ Aiwa KatanaZ ครับผม นะฮะ ซึ่งพลังเสียงของมันนี่ ถือว่าคุ้มมากจริงๆครับผม นะครับ ถ้าใครอยากจะมาลองฟังนะฮะมาลองฟังที่ร้าน อีมาร์ท นะครับเซียร์รังสิตชั้น G ห้อง GC 049นะครับ โทรศัพท์นะฮะ 0891714374 และก็ 0867743325 นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับติดตามที่ร้าน อีมาร์ท ด้วยนะครับเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดนะครับเวลามีของใหม่ขึ้นมาเนี่ยสินค้าใหม่ขึ้นมาเราก็จะรีวิวก่อนใครเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวจะแบบไม่ทันได้ซื้อนะครับหมดซะก่อนนะฮะเหมือนกับลำโพงรุ่นใหญ่ๆ อย่างพวกปีศาจเจ็ดตาพวก M18 นิ้วอะไรพวกนี้นะฮะ มาติดตามนะครับร้าน อีมาร์ท กันนะครับผมนะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจ่าเบียร์ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม